ทุกคนเคยปลูกผักจากเมล็ดแล้วตายง่ายกันปะไม่รู้ว่าเป็นเพราะโรคเพราะราหรือว่าเพราะเรากันแน่ เดี๋ยววันเนี้ยเราจะทำให้ดู เพราะว่าเรามีของดี คือตอนเนี้ยฝากเพื่อนไปซื้อของอยู่เราต้องรอชีแป๊บหนึ่งชีกำลังจะมา สวัสดีค่ะ
ยังไงช่วงนี้สร้างไม่พอเหรอต้องปลูกพริกเพิ่ม
โอ๊ยไหนเม็ดพริกที่ฉันฝากซื้ออะ
อ่านี่พริกเป็นเม็ดเม็ดเลย
ว่าแล้วฝากซื้อเมล็ดพริกค่ะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ไหน
แต่ว่าจะเอาไปปลูกจริงเหรอปลูกเดี๋ยวก็ตายซื้อเป็นต้นต้นไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ค่ะ เพราะว่าฉันมีของดีค่ะ
อ๋อ
งั้นไปปลูกกันเล
เร็วกันเลย
ย นี่จ้าของดีที่ฉันหมายถึง
อะไรอ่ะชาเหรอ
No นี่คือ Seedcoat นวัตกรรมสารเคลือบชีวภาพ จากสารสกัดราเอนโดไฟต์เป็นตัวช่วยเคลือบเมล็ดป้องกันเชื้อราและโรคต่างๆ ช่วยให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรง ซึ่งพัฒนาโดยทีมนักวิจัยชั้นเลิศของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เทเจ้าตัว Seedcoat ลงบนเมล็ดพริกที่เตรียมไว้ จากนั้นแช่ไว้ประมาณ 8 นาที แล้วเอาไปตากให้แห้ง พร้อมแล้วก็เอาไปลงดินได้เลยค่ะ นี่นะคะต้นพริกของเราก็โตมากๆเลยค่ะ ต้นแข็งแรงใบเขียวสวย แถมยังไม่มีจุดน้ำตาลด้วยค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจงานวิจัยตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ MFii ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้เลยครับ